สวัสดีครับ ผมช่างต้อมบุชนาครับ วันนี้พามาดูรถขุดครับ รถขุด SANY SY35U ครับ เป็นรถขุดขนาดเล็กครับ SY35U ก็จะเหมาะกับงานขุดคลองน้ำครับ ขุดคลองน้ำเล็กๆครับ แล้วก็งานสวนครับเกษตรผสมผสานครับ หรือว่าจะเป็นงานก่อสร้างก็ได้ครับ ตักเศษปูนครับ เคลียร์พื้นที่ครับ เคลียร์ลิงก์ครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะมีลายหัวแยกด้วยครับ คุณสมบัติก็สามารถหักข้อได้ครับรุ่นนี้ครับ จะเป็นรุ่น SY 55C กับ SY 75C ก็หักคอไม่ได้ครับ ก็มีดีคนละแบบครับ นี่ก็หักคอได้ครับ รุ่นนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ยันมาครับ ยันมา3สูบ4จังหวะครับ รุ่นนี้แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 27.35 แรงม้าครับ หรือ 27 แรงม้าครับ จะอยู่ที่ 20.4 กิโลวัตต์ครับ รอบเครื่องจะอยู่ที่ 2,200 รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 106 นิวตันเมตร รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,200 รอบต่อนาทีครับ SY35U ครับ วันนี้ก็ผลิตอยู่เมืองจีนครับ อยู่ประเทศจีนครับ รุ่นนี้ปั๊มไฮดรอลิกครับ เป็นของคาสป้าครับ จากเทคโนโลยีจากประเทศอิตาลีครับ control valve ก็ของวาโวครับ ก็เทคโนโลยีจากอิตาลีเหมือนกันครับ มอเตอร์สวิงครับ เป็นของสตองเกอร์ไฮดรอลิกครับ มอเตอร์ตัวเดินก็ของนาชิครับ มาดู roller ครับ roller ลูกล่างจะมี4ลูกครับ นี่ครับลูกล่างจะมี4ลูกลูกบนครับจะมี1ลูกครับ carrier 1ลูกครับ รวมกันเป็น5ลูกครับ carrier ก็ จะเป็นหูคู่ครับ หูคู่ก็ รับน้ำหนักได้ดีครับ ดีกว่าหูเดี่ยวครับ รุ่นนี้ความเร็วในการเดินครับ จะอยู่ที่ 4.4 กิโลเมตรต่อ 24 บาร์ครับ ความสามารถในการ ทำงานลาดชันครับ อยู่ที่ 30 องศาครับ กำลังขุดของปุ้งกีครับ จะอยู่ที่ 30.4 กิโลนิวตันครับ กำลังขุด ของอาร์มครับจะอยู่ที่ 18.2 กิโลนิวตันครับ วันนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะบรรจุได้ 40 ลิตรครับ ความจุของไฮดรอลิกก็ 40 ลิตรเหมือนกันครับ ความจุของน้ำมันเครื่องครับจะอยู่ที่ 6 ลิตรครับ ความจุของน้ำยาหล่อเย็นจะอยู่ที่ 6.3 ลิตรครับ SANY ก็ได้รับความนิยมครับ เป็นจำนวนมากครับ เพราะว่าเป็นรถที่ ราคาจับต้องได้ครับ ราคาไม่สูงมากครับ แล้วก็การดูแลครับ ของ ทีมช่างก็เข้าถึงที่ครับ เข้าถึงพื้นที่ บริการดีครับ มาดูความยาวของตัวรถครับ ความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ 4,679 มิลลิเมตรครับ ความกว้างของตัวรถครับจะอยู่ที่ 1,720 มิลลิเมตรครับ ความสูงของตัวรถครับ อยู่ที่ 2,513 มิลลิเมตรครับ มาดูที่ห้องโดยสารครับ ความกว้างของห้องโดยสารครับ จะอยู่ที่ 952 มิลลิเมตรครับ ระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถครับจะอยู่ที่ 590 มิลลิเมตรครับ ความยาวของตีนตะขาบครับ ความยาวของตีนตะขาบจะอยู่ที่ 2,153 มิลลิเมตรครับ ความสูงของใบมีดครับ จะอยู่ที่ 348 มิลลิเมตรครับ ระยะห่างระหว่างกึ่งแท็กครับ นี่ครับจะอยู่ที่ 1,670 มิลลิเมตรครับ รุ่นนี้ขุดสูงสุดจะอยู่ที่ 4,857 มิลลิเมตรครับ เทสูงสุดจะอยู่ที่ 3,492 มิลลิเมตรครับ ขุดลึกสุดจะอยู่ที่ 3,107 มิลลิเมตรครับ ขุดระยะ แนวตั้งสูงสุดครับ จะอยู่ที่ 2,996 มิลลิเมตรครับ ระยะขุดไกลสุดแนวระนาบครับจะอยู่ที่ 5,465 มิลลิเมตรครับ รัศมีวงสวิงน้อยสุดจะอยู่ที่ 2,473 มิลลิเมตรครับ ระยะยกใบมีดครับ นี่ครับระยะยกใบมีด สูงสุดจะอยู่ที่ 378 มิลลิเมตรครับ ระยะกดของใบมีดครับจะอยู่ที่ 369 มิลลิเมตรครับ มาดู ปลายหัวแยกครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ ในความคิดของผมก็ ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับกับการเอามาแยก ถ้าจะเป็นเอามาแยกครับ ถ้าจะเป็นแยกก็ รุ่น SY55 กับ SY75C น่าจะเหมาะกว่าครับเพราะว่ามันใหญ่กว่าครับ เป็นรถที่ใหญ่กว่าครับ อันนี้เป็นรถ เล็กนิดเดียวครับ ผมว่าน่าจะ ขุด คลองขุดดินตักดินน่าจะดีกว่าครับ ก็สามารถแยกได้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ รุ่นนี้น้ำหนักปฏิบัติงานครับ จะอยู่ที่ 3,815 กิโลกรัมครับ รุ่นนี้ปุ้งกีจะอยู่ที่ 0.12 ลูกบาศก์เมตรครับ รุ่นนี้ก็น่าจะขึ้น รถกระบะได้ครับ กระบะที่เป็นท้ายลาดครับ เพราะว่าแค่ 3 ตันกว่าเองครับ SANY ก็ นำเข้ามาจัดจำหน่ายโดยบริษัทไทยยนต์ครับ โอเคครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จะไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ